พี่กรณ์พี่กรณ์
บอกให้ยืนสิบนาทีผมแม่งไม่เข้าไปบวก
แก๊งแก๊งทีมงานเรา
วนไปดิ
เอาไปโปะนู่น
วนไปสิบนาทีวนไปวนไปเรื่อย
พี่พี่
เบื้องหลังหนังดี Mono Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า ชะตาชาตะ ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับเป็นซีนมวยข้างถนนของพี่ชินที่จะต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดแล้วพี่ชินของเราเนี่ยเล่นฉากบูเองทุกฉากเลยอะครับก่อนถ่ายทำเนี่ยก็ต้องมีการซักซ้อมคิวการแสดงกันสักเล็กน้อย
ยกเข้าไป แอบเจ็บยังจับหมุน ว่าเออพอได้นี้เสร็จกิน
เรียกว่าเอาหัวมุดจักรแร้กันไปหนึ่งกลุ่มแล้วมุมนี้ช่างภาพของเราเนี่ยแม่ดูแล้วไม่ได้โฟกัสที่พี่ชินกันเลยทีเดียว
จะให้กูเป่าขมองมึงตายหาอยู่ตรงนี้หรือมึงจะเข้าไปสู้กับมันแล้วมึงรอดออกมา
แล้วสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดในครั้งนี้ของพี่ชินน่ะจะเป็นอย่างไรแล้วเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตตัวละครตัวนี้ขนาดไหนก็ไปติดตามกันได้ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าชะตาชาตะ
ที่สอง take หนึ่ง เอ บี slate
ขอน้ำแดงได้ไหม
อ่ะขอน้ำน้ำน้ำให้นักแสดง
น้ำแดงน้ำแดง
น้ำแดงค่ะ
เอามาเติมเลือด
เอามาเติมน้ำตาในตัวกูเลยเหรอ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยใช้เส้นเสียงฟังเลยเนี่ย